สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางด้านของนายไชยพล ที่ได้เกิดประเด็นกันเกิดขึ้นอีกนะคะท่านผู้ชม เป็นประเด็นที่นายไชยพล เกิดความไม่พอใจ กับหลายๆสื่อใหญ่ ที่เมื่อวานนี้มีทั้งสื่อของอมรินทร์ทีวี มีสื่อของข่าวสด ข่าวช่อง8และก็มีคมชัดลึก มีเนชั่น และก็มีของ Thairath มีการนำเสนอข่าวของนายไชยพล ในเรื่องของประเด็นที่อัยการอุทธรณ์คดีของนายไชยพลในการตัดไม้ จากโทษรอลงอาญาเป็นจำคุกทันทีนั้น จากการนำเสนอข่าวของสื่อใหญ่นี้นั้นทำให้นายไชยพลเกิดความไม่พอใจ ในการนำเสนอข่าว ซึ่งนายไชยพลบอกว่าตนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้คนเข้ามาด่าทอ ซึ่งการนำเสนอข่าวของสื่อใหญ่ในคำว่าไม่มีสำนึก นายไชยพลบอกว่าจะนำคลิปนี้ ไปนำเสนอ และปรึกษากับทนายความให้ทนายความดูว่า จะสามารถเอาความผิดกับสื่อใหญ่ได้หรือไม่ ซึ่งคำว่าไม่สำนึก เราจะได้เห็นได้ว่าเป็นคำพูดของอัยการศาลสูงจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้กล่าวคำดังกล่าวนะคะ โดยสื่อใหญ่ได้เสนอข่าวว่า โดยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังอัยการศาลสูงจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งนางสาวนฤมลวิเชียรเสน อัยการศาลสูงจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยเบื้องต้นว่าได้ยื่นอุทธรณ์คดีนายไชยพลพร้อมพวกอีก2 คนในคดีความผิดร่วมกันทำไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ 2484 มาตรา 11 ร่วมกันทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติอันเป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 มาตรา 14 จริง เนื่องจากว่าจำเลยไม่สำนึกผิดและยังต่อสู้คดีในชั้นศาล ซึ่งทางอัยการศาลสูงจังหวัดมุกดาหาร ได้ยื่นอุทธรณ์คดีตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา โดยยื่นในส่วนในการสั่งรอลงอาญาให้เป็นโทษจำคุก ส่วนเรื่องของรายละเอียดนั้นต้องให้ทางโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้แถลงอีกครั้งเพราะในส่วนของอัยการศาลสูงจังหวัดมุกดาหารขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อน ส่วนนายไชย์พลนั้นเกิดความไม่พอใจ จึงมีการไลฟ์สดโดยบอกว่า
สื่อหลักนะครับก็คือสื่อใหญ่ <coughs> สื่อใหญ่ช่องหนึ่งนะครับ ที่ นำข่าวลุงไปลงนะครับนำข่าวลุงไปลง เกี่ยวกับกรณีนะครับกรณี การ อุทธรณ์นะครับอุทธรณ์ ลุงก็ไม่เข้าใจนะครับลุงก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมสื่อถึงลงแบบนั้นนะครับ ลุงพูดวันก่อน นะครับสักครู่นะครับ ลุงพูดวันก่อนหนูคิดมากเลยค่ะไม่สบายใจอยู่เคียงข้างลุงเสมอนะคะน้องจันหอม ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมสื่อหลักสื่อใหญ่นะครับช่องดังกล่าวนะครับถึงได้ เรียกว่าใช้คำพูดนะครับใช้คำพูด ที่เหมือนจะ ดู ลุงก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเป็นคำพูดที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับสำหรับสื่อใหญ่นะครับ ความรักในสายลมขอบคุณครับ นะ ลุงก็ไม่เข้าใจนะครับในการใช้หลักการใช้คำพูดนะครับในการสื่อสารออกไป นะครับ ก็ EFC นะครับส่งคลิปข่าว มาให้ดูนะครับก็เลยเข้าไปดูโอ้ มันร้ายแรงขนาดนี้เลยหรือนะครับ ทั้งที่ก็ ลุงเองก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเมื่อวานนะลุงไลฟ์สดลุงก็ไม่ได้ไปพูด ในลักษณะ นะครับสุ่มเสี่ยงอะไรขนาดนั้นสวัสดีครับนางมารร้ายยืนหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามา ชมนะครับ ก็ ต้องบอกว่า ถ้าถามความรู้สึกลุงนะครับ คุณแพตตี้วงนะครับขอบคุณครับ ครับ คุณมิยาวดีขอบคุณครับ อันนี้ถ้าถามความรู้สึกนะครับของลุงนะครับของลุงพลคนนี้นะครับ การใช้คำพูดของ ผู้สื่อข่าวนะครับผู้สื่อข่าวช่องหลักช่องดังกล่าว ใช้คำพูดอันนี้ขอยกคำพูดมา เปรียบเทียบนะครับว่าการใช้คำพูดแบบนี้มันเหมาะ หรือว่ามันสมควรหรือไม่นะครับ ก็คงจะต้องเอา คลิปข่าวนี้นะครับลองปรึกษาทีมงานทนายดูนะครับว่า มันเป็นคำพูดที่เหมาะสมไหมนะครับว่า อันนี้ยกตัวอย่างคำพูด เดี๋ยวนะครับคิดดูก่อนคำพูดคำนี้บอกว่า ถ้า จำเลยในคดีนี้นะครับ ก็หมายถึงลุงนี่แหละครับจำเลยที่1 2 3 4อะไรพวกนี้นะครับ1 2 3นะ ไม่มีอะไร ไม่มีความสำนึกอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ลุงก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมต้องใช้คำพูดแบบนี้นะครับคุณสุดใจขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมก่อนที่จะใช้คำพูดในการนำเสนอนะครับซึ่งเป็นสื่อหลักสื่อใหญ่ด้วยนะครับสื่อใหญ่ ช่องที่มี เรียกว่าคนดูทั้งประเทศนะครับแต่มันก็ไม่ได้มี คำพูดอะไรนะครับหรือว่าการกระทำใดๆนะครับของลุงที่ ลุงจะไป ดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าไป ไม่เคารพนะครับการตัดสินอะไรพวกนี้นะครับลุงก็ เคารพนะครับคำพิพากษานะครับมาตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับนะ ที่เราสู้นะครับที่เราสู้ ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย นะครับ เพราะเราสู้เรื่องการที่เราไม่ได้มีเจตนานะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปทำเรื่องแบบนั้นแค่นั้นเองนะครับนะการที่เราสู้นะ แต่ว่าการที่ สื่อหลักใช้คำบอกว่า ถ้าลุงจำไม่ผิดนะครับเพราะลุงดูแค่รอบเดียวนะครับเห็นบอกว่าการใช้คำพูดที่ลุงคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมนะครับไม่น่าจะเหมาะสมนะครับว่าการ ที่นำเสนอว่าลุงนะครับ ลุงไม่มี ความสำนึกเหมือนกับว่าไม่เกรงกลัวนะครับกฎหมายบ้านเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ก็คือคำพูดของนายไชย์พลนะคะที่ได้มีการไลฟ์สดแล้วยังบอกว่าไม่มีคำพูดใดที่ตนนั้น จะพูดเหมือนดูหมิ่นดูแคลนในคำตัดสินของศาล เพียงบอกว่า สู้ในเรื่องของเจตนา การตัดไม้ของตนนั้นเป็นเพียงแค่ตัดเพื่อ เปิดเป็นตลาดชุมชนแต่เราจะเห็นได้ว่าการตัดต้นไม้ของนายไชย์พล และยูทูบเบอร์ในช่วงนั้น ตลาดชุมชนได้มีการก่อตั้งแล้ว แต่ช่วงนั้นนายไชย์พลจะมีการสร้างพญานาคก็เลยมีการตัดต้นไม้เพื่อที่จะทำลานพญานาค แต่นายไชย์พลกลับแก้ต่าง เราก็เลยเห็นได้ชัดว่านายไชย์พลนั้นไม่เคยยอมรับความจริงแม้ซึ่งหน้าก็ยังจะมีการกลับคำเป็นอย่างอื่นเพื่อที่จะให้ตนนั้นพ้นผิด และที่ผ่านมานั้นนายไชย์พลยังกลางยังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนอยู่เรื่อยๆมีปัญหา กับพี่ตั้มผู้ก่อการดีแล้วยังไม่สำนึกในการกระทำทุกอย่างสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนจัดฉากทำอะไรต่างๆนานา เป็นตัวอันตรายต่อสังคมโดยแท้